อ่ะกราบสวัสดีครับ ผม Onyx D Great วันนี้เรามาอยู่ในเกม Pokemon Fire Red อืม อี พี ที่หกกันแล้ว เนื่องจากอ่าเราไปสู่เราสู่อ่าที่ที่ราบสูง ซี เค เอ อ่านี่คือโปเกมอนที่ใช้ใน เพื่อไปสู่โปเกมอนลีกนี้ เนี่ยก็ตามนี้เลยเนี่ย โอ้ก็แค่เหลืออีกเวลเดียวก็จะอ่าเป็นไคริวแล้ว เนี่ย โหเรา เราอัพเวลคือนานเป็นพิเศษอ่ะ กว่าจะได้เวล ขนาดนี้มา ซื้อไปเลยฟูลิสโต เฮ้ยอันนี้ ไอเอาสิบห้าพอ รีไว้อีก อืมโอเค ขายก้อนทอง อีกสองอัน โอเค อ่าฉันคณะแห่งสี่จตุรเทพไม่มีใครดีเท่าเมื่อมาสู่ถึงเจอกับโปเกมอนน้ำแข็งนี้ ถ้าแช่แข็งมันแข็งแกร่งมาก โปเกมอนจะได้รับความปราณีเมื่อถูกแช่แข็ง ฮ่าฮ่าฮ่าพร้อมหรือยัง จูก้อน อืม แต่พอมาภาพนี้เวลน้อยกว่าสองเวลนะถ้าเทียบกับอ่าเวอร์ชั่นเกมบอย ที่มันขาวดำน่ะ นี่ต้องเล่นฟ้าผ่าใหญ่ พาเชน โอ้ยแม่งโปรเทค แสนโวเอาไปกินเลย ยาโดลัน อ้าว โอ้โห หาวใส่อีก ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยน ส่งลาสบอสมา แอมมิแอมนิเซีย คือที่บอกคืออย่าง คือ ถ้าผียังตีกายภาพอยู่ มันเลยทำ damage ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ Giga Drain ไปซะโอ้โห อันนี้ก็จะไปลืม ลืมกด light screen ไม่ใช่อะไร โอ้โห ใช้ Full Restore มาเลย ดูด ดูดดีกว่า โอ้โห เจ้าไงดีวะเนี่ย อืม ใช้ขนาดนี้ละ นี่ก็สแปมโต้คลื่นอย่างเดียว โอเค ลาบอร์ดเลเวลห้าสิบห้าแล้ว ลาลาพลัส อันนี้น่าจะเวลเยอะสุดในในเนี้ยสำหรับมอนของคณะ ถ้าปกติจะเป็นห้าสิบหกอืมโหแม่งมึน เออ ไม่ติดตัวเอง ดีมาก อ่า เรียบร้อยตัวสุดท้ายแน่นอนครับเป็นลูจูล่าอืมต้องเปลี่ยนเป็นซีซีโน่โอ้โห ติดหลับ ตื่นสิเว้ย โอ้โห โดนเมโลใส่อีก เมโลเมโลใส่อีก โอ้ย ตายตาย ไอซ์พัน ตอนนี้มันโดนปกติ เออ ตั้งสติได้ละ โอเค โอ้ย ดีกว่าที่คิดไว้เนี่ย ไป ข้างหน้าต่อไปเลย นี่นี่คือเป็นการเริ่มต้น ที่ได้รับ รสชาติของโปเกมอนลีก เหรอวะ อ่ะ คนที่สองคือชิบะ เนี่ยชิบะแห่งสี่จตุรเทพ เนี่ยฉันฝึก ฝึกฝนไปกับโปเกมอนนี้ เพื่อความแข็งแกร่งฮู้ฮ่า ทำไมยังไม่ใช่ฟูริสโตกับเก่งก้ามเดี๋ยวรู้ นี่ไงเพราะมันคูณสี่ยังไงล่ะ คือ ประเภทต่อสู้จริงแต่ว่ามีอีวาร์ อืมเอบิวาร่าอันนี้ โอ้โห ยังอุตส่าห์เหลือกับอืม ใช้ฟูริสโต เนี่ยไซคิก ไซโคคิเนซิส ให้ตายเถอะ อีวะอีกตัว คูณสี่ ดูจุ๊บจุ๊บ อืม ไคลิกี้ นี่โอ้โห โอ้โหแต่แต่อะเบ่งกล้าม เพิ่มโจมตีและป้องกัน ตัวสุดท้ายเป็นซามูล่า ไม่ทันได้ตี สบายสบายไม่เบื่อไม่เหงา ทำไมถึงแพ้ได้เนี่ย อ่างานของฉันเสร็จแล้วไปสู่ห้องถัดไป ฉันคิ ฉันคิคุโกะแห่งสี่จตุรเทพ เนี่ยโอคิโดเนี่ย ทั้งแข็งแกร่งและหล่อมาก เนี่ย แต่วันๆเอาเอาแต่ยุ่งเกี่ยวกับ มุ่งเรื่องโปเกเด็กซ์เขาผิดแล้วโปเกมอนเขาต่อสู้กัน เนี่ย เห็นโชว์ให้เห็นว่าการต่อสู้ของเทรนเนอร์ที่แท้จริงเป็นยังไง ป้าก็มีผมก็มี นี่ไง ชาโดบอล เปิดก่อนได้เปรียบ โอ้โห แยกล่าง แหมเราฟื้นเลือดหนีอีก ถ้าพลังจิตแรงกว่าเดิมเยอะ เวลห้าสิบหกแล้ว โกแบท อ่าอืม จัดไปอย่าให้เสีย โอ้โหอันนี้โกสโต ก็ไม่ขนามือเรา อาบอก โอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่นี่นะ แต่ตัวสุดท้ายเนี่ย คือถ้าภาพ Red Blue Green Yellow เนี่ยเป็นหกสิบแต่นี่ลดเวลมาสองเวล โอ้โห มันยังเหลืออีกแล้ว เนี่ยมันก็ใช้ Full Restore อีก นั่นไง เองเปลือง เปลืองท่าโดยใช่เหตุ อืมอยู่แล้วละ อ่าคนสุดท้ายนี่ตึง ต้องอัพเวลซะหน่อยเว้ย <laughs> ดองแรแคนดี้ เพื่อการนี้โดยเฉพาะ ย้ายเหรียญ ยับฟูซิริสโต อ่าคนต่อไป คน คนที่สี่นี่ตึงแน่นอน อ่ามาถึงที่นี่แล้วสินะฉันคือหัวหน้าของสี่จตุรเทพ เรียกฉันว่าวัตารุ เป็นสุดยอด ผู้ใช้มังกร โปเกมอนมังกรเนี่ยมันจับยากแล้วก็ เลี้ยงดูได้ยากแต่ว่าทรงพลังยิ่งนัก พร้อมที่จะแพ้หรือยัง ลีกจบสิ้นแล้วเพราะฉันนี่แหละ เหรอ เกียร์โดส คูณสี่ มันจะอัพเวล ฮาคูริวกลางไลท์สกรีนรอเลย มันเซฟการ์ด บ่อยมังกรพิโรธตามสบายมันโดนทีละสี่สิบ อืม ที่เดียวเท่านั้น ยิงอีโวไม่สุด หาคูริวอีกตัวหนึ่ง โอ้โหเอ้ย อ่าใครริวมาแล้ว คูณสี่ อะไรวะ โดนปีกจู่โจม ครึ่งหลอด กินเบอร์รี่ โอโรล่าบีม แจ๋วจ้าบ อืมปูเตล่า อุ้ย อืมเอาโต้คือไปกิน อืมอ่าฮะ ฉันเกลียดการยอมรับแต่นะ อายเป็นโปเกมอน master แล้ว ไม่อยากจะเชื่อว่าโปเกมอนที่ทรงพลังจะแพ้ เป็นโปเกมอนลีกแชมเปี้ยนแล้วยังมีคนหนึ่งที่อยากจะ ต้องเอาชนะมาให้ได้คือบลู เขาเอาชนะสี่จตุรเทพได้ก่อน โอ้โหอันเนี้ย อืม Rare Candy ที่มีอยู่ อืม เจ้าอ้วงก็พัฒนาเป็นไคริว เนี่ยตามสูตร ในท่า Wing Attack อืมใส่ท่าเพิ่ม อืมใส่ล็อกทูม จริงๆไอ้ Pulling Stone ก็ทำได้แต่ว่า มันสแตปแต่ว่าเออ เออนั่นแหละ อืม ต่อไปยัดเลแลแคนดี้ อุ้ย อ่ะ ยัดเวลไปเรื่อยๆ เติม อุ้ย มันเกิน ช่างมัน เฮ้ย ไม่สิมัน เออ เวลแชมเปี้ยน เจ้าบูน่าจะหกสิบสาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยับไม่หมด อืม ลาบมอสให้ให้มันเวลหกสิบสาม ควิกสโตนยังไม่ได้ออกโรงเลย อ่ะ ป้าย กำลังรออยู่เลย กำลังทำกับโปเกเด็กสิ ตอนนี้ลองดูโปเกมอนว่า สามารถเอาชนะ ได้ทุกได้ทุกประเภท ตอนนี้จะเป็นโปเกมอนลีกแชมป์เป็นแชมป์แล้ว จะบอกให้รู้ไหม ฉันเนี่ยจะเป็นโปเกมอนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก อืม พีจอต อืม ควิกสโตนมาละ ไอ้ตอนนี้ไม่ได้ลืมใส่ไอ้ลืมให้เรียนล็อกสไลด์ ประธานโทษโหโดนเฟเธอร์แดนซ์ ชิปเป่ง โอ้โห ฟูลิสโตน ชิปเป่งแล้วไง อืม เปลี่ยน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  แอเรียลเอส นางแอนหวนกลับ ติดชาเพราะโดน ability สถิต โอ้โห ไซดอน ไปละ อ่า ส่ง เอ้ย ลงรับบอสดีกว่า มันยังไงก็คือ Earthquake นั่นไง กีกาเดรนคูณสี่ อืม ห้า เรียบร้อย อ่ะตัวต่อไป โอ้ยฟูดิน ชาโดบอล เออได้อยู่ วินดี้ อาคานาย โหโดนคู่ ส่งใครดีวะ อืมจะอ้วกมา ล็อกทูม ความเร็วเทพ เอ้ยเอ้ยโอ้โหแค่เนี้ย สงสัยเวลน้อย เออ รอบสามคนจะได้แล้วล่ะ มั้งนะแต่ว่า เออได้ละ โอ้โห อืมเสร็จสักที อืมเหลืออีกสองตัว นัชชี อันนี้ เปิดงานโดยเฉพาะ ไข่ระเบิด โอ้ยแรงแรงเลย พ่นไฟใส่ดิ โอ้โห โดนผงหลับ ชิบเป๋ง ชิบหอย อืม ชาลูกบอลโหโดนหลับ เอาแล้วไง กลาง Light Screen โอ้โหโดนดูดเลือด อ้าวยังหลับอยู่อีก เออ โอ้โหมันจะหลับอะไรขนาดนี้ โอ้ Hidden Power น้ำแข็ง ตื่นสักที เออมันติดเออติดขี้ดีมาก โอ้ย ตัวตัวสุดท้ายเป็นคาแม็ก Light Screen หมดพอดี มาดูดเลือดสิรออะไร โหมัน ต่อไปก็กิมเบอรี่นี่ว่า โหน้ำแรง ยังอุตส่าห์รอดมาได้นะ โหโดนฉีดนะครับ ขี้ อืม อ่าโกโลชูปะ ฝาผ่าเอ้าไม่ไม่โดน มีรอบสอง เออ อ่าโอเค ชนะแล้ว ไม่เป็นไปไม่ได้ ตั้งแต่แชมป์ ตั้งแต่จนตั้งเป็นแชมป์ การเป็นแชมป์สิ้นสุดแล้วเนี่ยมันไม่จริง มันไม่แฟร์เลย ทำไมทำไมถึงแพ้ได้ ฉันไม่เคยผิดพลาดในการเลี้ยงดูโปเกมอนเลย บ้าเอ้ยนายเนี่ยเป็นโปเกมอนลีกแชมเปี้ยนแล้ว ไม่อยากจะยอมรับมันเลย อืม อ่ายินดีด้วยชนะแล้วกำลังจะเป็นแชมเปี้ยนคนใหม่ ตั้งแต่ เอาเอาฮิโตคังเงะไปเนี่ยโอ้โห มันไปเยอะเหลือเกินบลูฉันผิดหวังในตัวนะเออนะ ลืมเอาเออ ลืมเลี้ยงดูด้วยความรัก ถ้าเกิด ขาดการเลี้ยงดูนี่ ช่างมัน อ่าถึง หอคอยเกียรติยศนี่ หอเกียรติยศเนี่ย คนที่เป็นแชมป์จะได้ถูกบันทึกลงในเอ โปเกมอนลีก นี่ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเนี่ย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้โหได้ใช้เวลาถึงห้าสิบเก้าชั่วโมง ยี่สิบสี่นาที